พร้อมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาคินครับ อยู่โรงเรียนศิลปากรครับ อยู่ห้องลุงสวยครับ อนุบาล3ครับ นาคินชื่อเล่นว่าเด็กชายนาคินสะสมทรัพย์ครับ ห้องอนุบาล3ครับ6ขวบแล้วครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ทำโคนแม่ท่าครับ
แม่ท่าอะไรครับ
แม่ท่ายักษ์ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
เต็มที่นะครับ
ครับ
สู้ๆนะครับพร้อมแล้วมารับศีรษะโขนได้เลยทำยังไงก่อนลูกทำยังไงก่อน แล้ววันนี้เป็นยักษ์ชื่ออะไรครับ กาอะไรครับ วันนี้เป็นยักษ์ชื่ออะไรครับ
โอ้
เป็นยักษ์ชื่ออะไรครับ กาลศูนย์
กาลาหู
โอเคครับ อืม
ต้องศีรษะต้องศีรษะ
อ่า
มองหน่อยลูก เห็นไหม เตรียมพร้อมครับ
โอเคครับไปพร้อมแล้วเข้าที่เลย
เตรียมพร้อม คุกเข่าเลยลูกชักกระบอกออก เยี่ยม เปิดไปมองเปิดไปมองด้านหลัง
เปิดได้เลยลูก
แบบนี้นะ
ตามจังหวะนะ
ดุ้ง นิ่ง ดีดมือ เดินมือ สะดุ้ง สะดุ้ง เดินมือลง นิ่งนิ่งลูกนาคิน พองอก นิ่งๆไม่ต้องมองครู ฟังสะดุ้ง มือซ้ายลดลงวงมือขวา เอื้อมจับกระบอง สลบปลายกระบองไว้กับพื้นลูก ฟังนะป๊อกป๊อกนั่งทางขวา ยกก้นขึ้น
อ่า
ท่าต่อไปนึกนะลูก
ฟังจังหวะนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ ถ่ายน้ำหนักนะครับ ถ่าย ยกขาซ้ายติด วางเก็บ ปล่อยเท้าปล่อยเท้า ขยับซ้ายยกขวานะครับ วางยกขวา
ฟังจังหวะนะ
ยืด กระทบ ลงเหลี่ยม หนักขวาเยี่ยมเลย
ฟังจังหวะนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับตะลึกตึกท่าต่อไปขวาซ้ายขวายกซ้ายติด ไป 1
สอง
3 ยกซ้ายติด
สาม ยกนิ่ง
ยืด กระทบ
ฟังจังหวะนะลูกนะ
ครับหน้าขามาด้านหลังไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับท่าต่อไปถอนเท้าถ่ายน้ำหนัก ใต้ส้นครับยกซ้ายวางยกขวาย่อเหลี่ยม น้ำหนักกลาง ขอถ่ายรูปสัก5 นาทีไหวไหมเนี่ย หายใจลูกนาคินหายใจหายใจ
อ่าผ่านครับ
พอ
เอ้
เก่งมากเลย ถอดศีรษะหน่อย มาไหนสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงครับหลัง
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเป็นไงครับ ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
สนุกไหมครับมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
สนุก สนุกครับ
สวัสดีผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับ
ไหว้ไม่สวยเลยอ่ะ ลองคิดดูสิถ้าเรามีอาวุธอยู่จะว่ายังไง ดีครับ
เยี่ยม
ชวนมาเรียนโขนหน่อยชวนมาเรียนโขนหน่อย ชวนมาเรียนโขนหน่อยชวนเด็กๆเยาวชนมาเรียนโขนหน่อย เรียนโขนสนุกไหมครับ
สนุกครับ
อยากให้เด็กๆมาเรียนโขนไหมครับ
อยากครับ
โอเคครับบ๊ายบาย <laughs>